ไม่ได้ในเตียง
นั่งมาให้แต่งนางก่อน
ไม่ได้ในเตียงก็มาหยิบค่ะ
โอ้พี่น้องจ๋าขออนุญาต
นั่งเป่าปู
นี่ล่ะพี่น้องกำลังใจผู้เฒ่าก็จะมีแห้งแต่งหน้าเล็กหน่อยมานั่งเฝ้า ตรงนี้โยดงานมาเหรอ
แม่เอิญหนูแน่เด้อค่ะ
กระทบเด้อกูบอกไว้ก่อน
กระทบอีหยัง ก็จับแน่นแท้
จะออกเนื้อออกตัวข้างหลายถอค่ะ
ก็รักไงก็เลยจับแน่น
พ่อ15 ปีแล้วนี่ก็เลือดคือยังเลือดพี่เหมยสูบฉีดกว่าไปอยู่ในเลือดยุกินี่
15 ปี ใหญ่ป้านี มีหมอยไป
เปิดเบิ่งเอา
กล้าเปิดว่าอะไรวะเนี่ย
ตอนอยู่ในน้ำครับ อันนี้เป็นตอนขึ้นมาบนโบกครับ
ว่าเป็นบนโบกหรอกค่ะคืนอืดหรอกค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นตอนสวยครับ
บ่แม่นไอาย อันนี้คือตอนเป็นแฟนไอาย
ก็บ่ได้ให้ยากน้ำดอก
เอาคอซาเซโม เอาคอซาเซโม
เออเลย
สะพอนานมากแล้วเนาะเพิ่นงามครับมื้อนี้ <coughs> หมาดข้อใส่นองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปีนกล่องไปอย่าปีนกล่องไปบ่ให้เบิ่งผู้ใดอยากเบิ่งไปเบิ่งในกลุ่มปิดมื้อนี้ยูกิบ่ให้ออกกล้องครับ ครับมื้อนี้ยูกิบ่ให้ออกกล้องนะครับผม
สุดยอดมากเลยอ่ะ ขนลุกเลยลูกสาวขน